ตอนนี้ก็ นี่ครับฝนตกหนักมากเลยท่านผู้ชมครับฝนตกหนักมากๆเลยเราสองคนวิ่งหนีฝนเข้ามานะครับบอกหิวมากเลยคุณแป๊กบอกจูงมือเลยบอกว่าหิวปั๊บนะ
ใช่ต้องมา
มานี่เลยครับเอ่อตรงข้ามวัดใหม่จันทบุรีเนี่ยตรงข้ามวัดใหม่มีซอยเรียกว่าเทศบาลตัดใหม่สายสองนะฮะเป็นซอยใหญ่อยู่ตรงข้ามเทศบาลก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับมหา มหาศาลเลยชื่อแกงป่าแสนตุ้งเจลิ้มหน้าวัดใหม่เจ้าเก่านะครับก็
นี่คือเจลิมค่ะเจ้าของร้าน
เจลิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
นี่
พี่พี่ลาวัน
พี่ลาวันมาอยู่ด้วยกันพี่ลาวันสวัสดีครับพี่ลาวันนี่เป็นใคร
น้องพี่ลิ้ม
เป็นน้องพี่ลิ้มนะครับพี่ลิ้มอยู่นี่พี่ลาวันอยู่นี่นะครับร้านสวยก็คือเป็นผลงานของพี่ลาวันพี่ลิ้มก็ทำกับข้าวอร่อยนะครับแล้วก็ข้าวแกงที่นี่มีประมาณวันหนึ่งประมาณกี่ชนิด
อ่า
ประมาณไหนฮะ หกเจ็ดสิบชนิดค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบชนิดท่านผู้ชมครับกับข้าวเยอะแยะมากมายกินได้ตั้งแต่เด็กยันแก่ยันผู้ใหญ่กินได้คนไม่กินเผ็ดก็มีคนกินเผ็ดก็มีเผ็ดมากที่สุดก็มีสนทนาที่นี่เริ่มตั้งแต่จานจานกับข้าวตักขายยังไง จานเดียว
จานเดียวห้าสิบค่ะ
อย่างวันนี้ขายดีมากเลยนะครับนี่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 ปลา
จะจระเม็ดทอดกระเทียม
จระเม็ดทอดทอดกระเทียมตัวน้ำมันที่ผมกำลังตักราดอยู่ขณะนี้เนี่ย มันเป็น น้ำปลาผสมด้วยแล้วก็มีน้ำตาลเยิ้มออกมานิดนึงเคี่ยวนะต้องเคี่ยวนะ
ต้องเคี่ยวเนอะมันถึงจะข้นอืม
จริงๆกับข้าวก็ประมาณเนี้ยเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอย่างยืนพื้นนะครับถ้ามาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดประมาณบ่ายสามโมงหมดแล้วกับข้าวนะครับที่เหลือเจลิมก็จะต้องนอนพักแล้วและแล้วนะครับคุณแป๊กเป็นคนบันดาลกับข้าวนะฮะคนนี้เป็นคนเลือกนะฮะอันนี้ก็คือผัดสายบัวนะฮะเป็นคนชอบผัดสายบัวอยู่แล้วผัดสายบัวกับกุ้งนะฮะนี่ อืม
นุ่ม
นุ่มอร่อยเลยใครรับประทานมังสวิรัติก็ทานได้นะอันนี้เรากินอะไรที่แปลกๆนะคุณแป๊กสั่งอะไรแปลกๆมาให้ทาน
นี่กวางป่ะพี่ กวางผัดแสนตุ้ง
ผัดแสนตุ้งตำบลแสนตุ้งจังหวัดตราดนะฮะ
สีขาวๆนี่คือหน่อสับปะรด
หน่อสับปะรดค่ะ
อืมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อร่อยมากเลยนะ เนื้อกวางนี่มันหนึบหนับหนึบหนับนะมันไม่ใช่แบบล้วนเป็น เป็นเนื้อหมูเลี้ยง เนื้อไก่เลี้ยงนะอันนี้อร่อยมากนะ
อ่ะปลา
เนื้อกวางนี่ใครที่ชอบเคี้ยว ต้องใช้คำว่าเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยไม่ใช่เหนียวนะฮะ ไม่ใช่เหนียวแต่ว่าเคี้ยวต้องเคี้ยวต้องเคี้ยวต้องเคี้ยวเนี่ยอร่อยมาก อุ้ย เผ็ดไป <coughs> เผ็ดไปเจ็ดสวรรค์เจ็ดชั้นเลยอ่ะอร่อยมากอันนี้ มาแก้เผ็ดมีใครมีเด็กเล็กนะมานะครับกินหมูธรรมดา อืม อืมธรรมดาแต่ทอดไม่ธรรมดาอันนี้แตะแป้งนิดๆนะ
นิดหน่อย
แตะนิดหน่อยนะอืมเบรกด้วยเส้นจันทร์โอ้ท่านผู้ชม อร่อยชื่นใจแต่ว่า ไปเดี๋ยวพี่เบรกท่อนจันทร์ต้นจันทร์จากนั้นนะ อืมโอเค อุ้ยอันนี้ก็ติดเผ็ดปลาแรมเนาะ อันนี้มีเผ็ดปลาแรมปลาแรมอยู่ปลายลิ้นนิดนึงงั้นฉันก็หนีมานี่ดีกว่าอันนี้คือ
หมูชั่วโมง
หมูชมวง
หมูชมวงนี่ที่นี่เขาให้หมู แบบว่าสับเองนะชิ้นโตดี นะฮะ อืมอร่อยมากแล้วจะกินอะไรอีกอ่ะมันเยอะแยะมากมายเลย
ปลาผัดกะเพรา
เออกะเพราปลาผัดกะเพราปลาเกิดมาไม่เคยกิน รสชาติอร่อยมาก อันนี้คือ กับข้าวเรียกว่าถึงรสเพราะฉะนั้นใครทานรสจืดก็มาร้านนี้ได้ใครมารสเผ็ดก็ทานร้านนี้ได้ใครมารสปานกลางก็ทานร้านนี้ได้ถามเลยนะฮะเดินมาถามเลยว่าทานเผ็ดปานกลางให้ชี้หน่อยเลยว่าถาดไหนแล้วก็จิ้มได้เลยนะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดจัดต้องถามก่อนเลยเพราะว่าร้านนี้ร้านถึงรสจริงๆแกงป่าแสนตุ้งเจ๊ลิ้มนะครับ